สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามา จะแนะนำวิธีการเพาะเมล็ด ไฮบริดกันนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีภาชนะสะอาด ขนาดเล็กใหญ่ขึ้นอยู่กับจำนวน เรามีเมล็ดมากน้อยแค่ไหน ถ้าเมล็ดน้อยก็ใช้ขนาดเล็กกว่านี้ ก็มีมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็พีทมอส วัสดุปลูกที่นี่ก็จะใช้อยู่สองอย่าง พีทมอสสองส่วน แล้วก็มูลไส้เดือนหนึ่งส่วนนะครับ พีทมอส สองส่วน สีก็จะแตกต่างกัน โอเค หลังจากเรากะประมาณคร่าวๆ เราก็จะ เขาให้วัตถุดิบนะให้วัสดุปลูก วัสดุเพาะ เข้ากันนะครับ นะครับ จะเห็นความสม่ำเสมอ ของการที่เราคลุกเคล้า วัตถุ วัสดุปลูกนะครับ พอเตรียมดินเสร็จนะครับ เราจะมาเตรียม อ่า สองตัวก็คือสารกำจัดเชื้อรา แล้วก็สารที่ช่วยในการเร่งให้เมล็ดงอกเร็ว แต่ตัวนี้ถ้ามีก็ได้หรือไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะเขางอกอยู่แล้ว แต่อันนี้จะช่วยเขางอกเร็วขึ้น แต่ตัวนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมี เพราะว่าบางทีเวลาเราเพาะไปอาจจะมีเชื้อราเกิด และทำให้เราอาจจะสูญเสียต้นอ่อนไปเลยทั้งแปลงนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้สารกำจัดเชื้อราผสมน้ำ แล้วเราก็เอามาฉีด ฉีดให้ชุ่มเลย สลับ นี่คือเมล็ดที่เราเตรียมไว้เฉพาะนะครับ ซึ่งเป็นลูกผสมไฮบริดของสวนเราก็คือ ซึ่งเราเปิดจำหน่ายอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นคู่ผสมของ อ่า เฟรนชิพ ซึ่งเป็นไฮบริดที่สวยงามของที่นี่ แล้วก็ Deep Ocean นะครับ แล้วก็ นี้เราก็หว่านเลยครับ บางๆ เราหว่านไปให้หมดนะครับ หว่านไปเลย กระจายกระจาย ไปทั่วๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้ดินกลบใดๆทั้งสิ้นเลยครับ แล้วก็ สเปรย์น้ำอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่น เป็นสารที่ช่วยให้เมล็ดงอกเร็ว
สเปรย์น้ำนี่คือเป็นปุ๋ยน้ำยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยบำรุงพืชทั่วไปนะครับ
หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาด
เป็นพวกฮอร์โมนต่างๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับ
เราก็ใช้แรปนะครับ
แบบที่ใช้ที่ใช้แบบอาหาร
ปิดเลย ใช่
ตัวเดียวกัน
โอเค หลังจากนี้ก็ เขียนป้ายเขียนชื่อคู่ผสม แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ แดดรำไร หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้จากเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ที่เรามาแนะนำกันวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ